สองผู้หญิงหนึ่งนั่นแหละ ก็คิดดูว่า ตอนนี้ เริ่มแล้วเริ่มที่จะหายลางเลือนไปเรื่อยๆอยู่ตามวิถีชนบท ไม่ใช่ในเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในชนบทเนี่ย ไม่มีอะไรมากมายนอกจากข้าวปลาอาหาร เพียงแค่นั้นนะเพราะว่าสิ่งสุดท้ายของคนเรา ไม่เอาอะไรไปไม่ได้อย่าง นั่นแหละ แม้แต่คุณงามความดีเนี่ยเขาบอกว่าเอาติดตัวไปได้ มันเอาติดตัวไปไม่ได้แต่การที่ทำคุณงามความดีเนี่ยมันจะส่งไปส่งผลไปไหน ส่งผลเราไปได้ ไปคือถ้าทำความดีแล้วก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดี สุคติถ้าเราทำไม่ดีก็จะไปภพภูมิที่ ทุคติ ไม่ต้องแม้กระทั่งตอนที่เราเสียชีวิตณปัจจุบันนี้ ภพภูมิที่ดีก็คือ เรานะมีคนรักใคร่ มีงานมีการอยู่สุขสบาย อย่างเช่นทำบาปทำกรรม ไม่ดี ภพภูมิก็คืออะไร ติดคุกติดตารางอย่างนั้นแหละคุณโยม นะ นี่แหละ ง่ายๆเอาง่ายๆเลยไม่ต้องไปถึงตอนที่เราเสียชีวิตไปแล้วหรือพูดง่ายๆคือเราตายไปแล้วนั่นแหละ นั่นแหละ นี่แหละเป็นลักษณะที่ว่า นะ อืม หลายคนก็เข้าใจอยู่ หลายคนก็ ไม่เข้าใจว่าเกิดมาทำไมบางทีก็ถามนะ ก็เราอยากเกิดเองอ่ะ อ่าอันนี้คุณโยมจะรู้ได้ไหมได้ได้ยังไงว่าก็เราอยากเกิดเองอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราอยากเกิดเองไหม เพราะเราไม่ทราบได้ แต่เพียงที่ว่าเราเกิดมาแล้วเราสามารถกำหนดเองได้ไหมมันกำหนดเองได้ ว่าเราจะทำอะไรเราจะเป็นยังไง มันอยู่ที่ตัวเรา อ่า ไม่ใช่อยู่ที่ตัวใคร เหมือนกับบอกคุณโยมแม่เขานั่นกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมไปตามกรรมบอกเขาเมื่อเช้านั่น จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว บอกเขาว่า ผลกรรมนั่นนะมันอยู่ที่ตัวเขาเองไม่ใช่ว่าอยู่ตัวคนอื่น ลูกหลานเขา กินเหล้าเมายาสูบบุหรี่ติดยาเสพติด พ่อแม่เขาไม่เคยเอายัดเข้าปาก มีแต่เขายัดข้าวยัดน้ำ นะ นั่นแหละคุณโยม ที่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้กิน สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแหละเขา ไม่เคยยัดใส่ลูกอันเป็นที่รักของตัวเอง นะเมื่อเลี้ยงเติบโตมาแล้วที่บางทีก็ อย่างที่เราเคยพูดว่า ลูกที่กตัญญูกตเวทิตาแม้แต่บิดามารดาที่เสียชีวิตไป เขายัง ระลึกถึงบางคนเขาก็ยังบอกอีกนะ ทำไปให้คนที่ตายไปแล้วได้บุญได้กุศลด้วยเหรอ อันนี้เราก็งงเตี้ยวกับคนที่คิดแบบนั้น ถ้าคิดแบบนั้นก็แสดงว่าไม่อยากทำอะไรเลย ก็ไม่ต้องทำก็ได้ อย่างนั้นแหละ การที่เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ที่เราทำนั้นคืออะไร เป็นการแสดงออกทางกาย คือการทำบุญแล้ว ระลึกถึงผู้มีพระคุณ นะ นั่นแหละ เพียงง่ายๆแค่นี้เขาก็ไม่เข้าใจในจุดนั้น ลักษณะนี้คือเราอธิบายให้ฟังว่า บางคนเขาบอกว่า เออ ทำแล้วเขาจะได้เหรอ เขาไม่ได้แต่เราเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้ว ได้บุญได้กุศล บุญก็คืออะไร ความดี เออ ง่ายๆแค่นั้นเอง ว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทิตา มีคนอื่นชมเชยยกย่องว่าเป็นบุพการี ขนาดบิดามารดาเสียชีวิตไปแล้วยังนึกถึงท่าน เพียงแค่นี้แหละที่หลายคนนั้นบอกว่าทำแล้วมันได้อะไร เออ ถ้างั้นก็ไม่ต้องทำ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อะไรก็ นั่นคือความคิดของท่านแล้ว คือท่านไม่อยากเสียสละ เราถามแค่ตอบ เราถามคืนกลับคืนไปว่า แล้วท่านคิดว่าท่านเอาเก็บมาเยอะๆ หามาได้เยอะ ท่านมีเยอะๆ แล้วท่านตายไปแล้วเนี่ย ท่านเอาไปได้ไหม ไม่ได้สักอย่าง เมื่อท่านเสียชีวิตไปคือ ไม่แม้กระทั่งแก้วแหวนเงินทอง แม้แต่คุณงามความดีก็เอาไปไม่ได้ นั่นแหละ เราถามคืนแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปคิดมากเลยว่า เออ ทำแล้วจะได้อะไร มีคนถาม อืม นั่นแหละ มันก็ได้กับตัวท่านเองนั่นแหละ ไม่ได้ใครไม่ได้หรอก เออ นะ ก็เราถึงบอกไงว่า บุญนี่บ่มีเพิ่นแจก คือจะไม่แหกผ่ากลาง ไผเฮ็ด ผู้นั้นก็ได้ ไผกินผู้นั้นก็อิ่ม เหมือนเรากินข้าว เรากินเราอิ่มเอง อันนี้คือการเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็น ให้รู้ว่าลักษณะนี้มันคืออย่างนี้ นะ